ตามรักก็ตามไปแล้วนะฮะ ตามคิดถึงเราก็คิดถึงกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ <laughs> แล้วตามฝันแล้วครับ ผมเชื่อนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนมีความฝันใช่ไหมครับ เมื่อทุกคนมีความฝันแล้ว ผมว่าความฝันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีกำลังใจนะครับ ผมเองก็มีฝันเช่นกันครับ ผมมีความฝันว่าอยากจะมีโอกาสได้มายืนอยู่บนเวทีของ The Star ครับ และวันนี้ผมขอบคุณทุกๆคนมากครับ ขอบคุณทุกๆคนมากๆจริงๆครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณที่ให้โอกาสเด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะครับ ได้มีโอกาสได้มายืนอยู่บนเวทีที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับ ผมมีความสุขมากๆครับที่มีโอกาสได้ร้องเพลง และมีความสุขมากๆที่เห็นทุกคนรู้สึกดีกับเพลงที่ผมร้องให้ทุกคนฟังด้วยครับ ขอบคุณมากๆครับ ความฝันนะครับ ช่วยทำให้เรามีกำลังใจที่จะก้าวเดินไปสู่จุดมุ่งหมาย สู่สิ่งที่เป็นสิ่งที่เราตั้งเอาไว้ถึงแม้มันจะไกลเหลือเกินนะครับ จุดมุ่งหมายถึงแม้มันจะไกลเหลือเกิน แต่วันนี้ครับ ผมขอมอบหนึ่งเพลงนี้ให้กับทุกๆคนที่กล้าที่จะเดินตามความฝันของตัวเองครับ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยที่อยากได้ของที่อยู่สูงยังไงจะขอลองดูสักทีรู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไหร่ รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดใด ใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้หรอก แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป ว่าไงได้เกิดมาเจอเธอทั้งทีไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝันลำบากลำบนไม่สนใจตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉันตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน แม้ต้อยต่ำแต่ยังมีหัวใจ แม้ต้องเจ็บแต่มันก็คุ้มก็สุขใจ ไม่ผิดใช่ไหมถ้าฉันไม่เจียมตัว เฮ้ย ก็คำว่ารักมันสั่งให้ฉันทำตามหัวใจ เรานะไม่เกิดว่าเธอเธอ ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน ตกหลุมรักจริงๆรักเธอจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน
หมายเลขหนึ่งนะครับตูมตามนะครับกับมินิคอนเสิร์ตตามรักตามความคิดถึงตามฝันตูมตามครั
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
บ ผ่านไปเรียบร้อย ตามรักตามคิดถึงตามฝันตูมตามลืมไปตามหนึ่ง
ก็ทั้งสองครับ
อืมต้องตามหาสีภรรยาอืม
<laughs>
ซึ่งพี่มีคนหนึ่งพร้อมมากๆทั้งร่างกายและจิตใจและทรัพย์สิน
ครับ
นั่นก็คือนายแม่ของพี่เองครับพี่มาเชิญครับ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นายแม่โพสต์เร็วมาก
อ่ะ ยังไม่ถึงเวลา ต้องรอให้มันน่วมๆกว่านี้อีกสักนิดหนึ่ง แล้วค่อยตามหาสีภรรยาเข้าใจไหมเออตอนนี้ตอน อย่างแกเขาไม่เอาหรอก แหกปากอย่างเงี้ยไม่มีรสนิยมไม่เอา ต้องบอกว่าเปิดตัวมาได้แพรวๆมากๆเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการร้องเพลงหรือว่าเสน่ห์ที่คุณมีอยู่ต้องขอบอกว่าเสน่ห์นี้จับใจมากๆเลยทีเดียวนะคะเพลงแรกนี่ฟังและสบายใจมากๆนะฮะถึงต้นฉบับเขาจะเป็นเอ่ออย่างที่เราเคยฟังกันอยู่แต่ว่าตูมตามก็ทำได้อย่างน่าทึ่งต้องบอกว่าน่าทึ่งเลยทีเดียวเพลงที่สองก็ประทับใจ การร้องเพลงลูกทุ่งกับกีตาร์ดิฉันก็เพิ่งจะเห็นและมีความรู้สึกว่าดูแลเท่มากๆเลยทีเดียว การตามอะไรของคุณก็แล้วแต่ไม่ว่าจะตามรักตามนู่นตามนี่อะไรต่างๆเนี่ยนะเวลาพออยู่ในช่วงของการพูดต่างๆเนี่ยมันทำให้มีความรู้สึกว่าการพูดของคุณก็เป็นไปตามลักษณะชนบทมากๆเหมือนตอนที่ฉันประกวดนางงามนะคะฉันก็มักจะพูดเสมอบอกว่า ฉันรักเด็กค่ะ ก็เหมือนที่คุณบอกว่ารักทุกๆคนเชยทีเดียวเชียว แต่นี่มันคือเสน่ห์ของตูมตามเขาเลยแล้วก็ต้องขอบอกว่า ได้ทุกแนวได้ทุกแนวเลยทีเดียวเหมาะสมมากเลยที่เป็นเดอะสตาร์นะเนี่ย
ขอบคุณมากครับ
พี่เพชรครับ
เอ่อตูมตามเปิดเปิดตัวความหมายดีกรี๊ดกรี๊ดไปก็ได้นะเดี๋ยวพูดไม่ครบชมไม่ครบช่วยไม่ได้นะอยากจะกรี๊ดกลบอะนะครับเอ่อเปิดตัวความหมายดีแล้วเอ่อพี่มีความรู้สึกว่าตูมตามเริ่มเริ่มไม่ไม่กลัวและไม่เกรงแล้วนะครับ เอ่อแต่ติดนิดนึงตรงเอ้ยผมเจอความรักแล้วความรักของผมคือทุกคนเลยโคตรโคตรเน่าเลย แต่ถึงน้ำเน่าก็เห็นเงาจันทร์ใช่ไหม
โอ้ยขอบคุณมากครับ
แล้วเอ่อช่วงช่วงช่วงก่อนเข้าเข้าเพลงเพลงเอ่อที่คุณพ่อคุณแม่แต่งเนี่ยใช่ไหมที่แบบมา ภาษาอีสานขี้ทอดไหลอะไรเงี้ยมันมาถูกจังหวะมากเลยแล้วพี่พี่มีความรู้สึกว่าถ้ามันมาแค่นั้นเนี่ยมันจะเท่มากเลยตอนหลัง Sound on Film เยอะเลย ยาวตลอดเลยนะแล้วก็ตูมตามเป็นลูกทุ่งจะรวยมากจริงๆนะครับ แล้วเป็นคนเป็นคนเล่นกีตาร์โอเคเลยนะครับส่วนสองเพลงสองไปสามมัน dead air ที่ช่องว่างมันเยอะไปนิดนึงลองปรับดูนะถ้าอาทิตย์หน้ายังอยู่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พี่โจครับ
คิดว่าอาทิตย์หน้ายังไงก็ต้องอยู่เนาะ เออเป็นการเปิดคอนเสิร์ตที่เรียบร้อยมากนะครับแต่มีเสน่ห์ที่สุดนะครับดูเรียบร้อยและดูน่ารักดูสุภาพมากเป็นมินิคอนเสิร์ตที่สุภาพสุภาพแล้วคนดูก็เรียบร้อยตามเงียบตามเอาใจตามทุกอย่างนี่คือเสน่ห์ที่ตูมตามมีเอาคนอยู่คุณเป็นพ่อมด สามารถเสกเสก magic ให้คนเอาคนอยู่ได้แม้จะเรียบร้อยแค่ไหนก็แล้วแต่สิ่งที่ตามตูมตามดีมากคือว่าเวลาคุณพูดอีสานคุณทำได้ธรรมชาติกว่าภาษาภาคกลางมาก โอ้โหไหลลื่นมากเป็นดีเจได้เป็นนักแสดงได้เป็นนักร้องได้ทุกอย่างพี่มองมากกว่าคอนเสิร์ตพี่มองถ้าเป็นเป็นโปรดิวเซอร์คุณจะทำให้ประชาชนคนไทยมีความสุขมากนะครับ ขอยืนยันนะครับและขอบอกว่าถ้าเรียกลูกทุ่งคุณรุ่งแน่นะครับคุณรุ่งแน่ๆนะครับตามคอนเสิร์ตตามรักตามความคิดถึงตามความฝันแล้วก็อย่าลืมตามไปโหวตให้ตูมตามด้วยนะครับท่านผู้ชมขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะเซเลบของเราครับ
ครับประเทศครับผมเป็นไงบ้างครับตูมตามในวันนี้ครับผม
ก็เออคือก่อนอื่นต้องบอกว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะฮะสามารถดูโชว์นี้ได้อย่างไหลลื่นมากซึ่งซึ่งความเป็นธรรมชาติเนี่ยกลายเป็นเป็นเสน่ห์ที่สำคัญดูเขา คือเขาน่าจะเกรงมากวันนี้น่าจะเป็นวันที่เขาตื่นเต้นที่สุดในชีวิตแต่ดูเหมือนกับเขาไม่ตื่นเต้นเลยซึ่งทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยต้องต้องชื่นชมเขานอกจากในฐานะของคนที่ต้องมายืนร้องอยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ยต้องชื่นชมในฐานะคนที่เหมือนกับเป็นโปรดิวเซอร์โชว์ของตัวเองคราวนี้คือการเลือกเพลงเนี่ยเลือกได้ดีมากนะฮะทั้งตอนเปิดตัวซึ่งดูเหมือนกับเป็นการทักทายที่ทำให้ทุกคน relax นะฮะพร้อมที่จะทำความรู้จักต่อไปแล้วก็เพลงที่สองที่ที่ที่ดึงความซาบซึ้งความรู้สึกข้างในออกมาได้อย่างได้อย่างสวยงามพร้อมกับไอการร้องเพลงลูกทุ่งกับกีตาร์เนี่ยมันมันมันเท่จริงๆแล้วก็ปิดท้ายให้ทุกคนได้เฮกันแล้วก็ทั้งหมดเนี้ยเป็นเพลงที่เลือกมาในแบบที่ไม่มีเพลงไหนที่มันเกินตัวมันพอดีพอดีแล้วก็ได้แสดงศักยภาพออกมาได้ดีขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณครับไปเลยครับ เราไปฟังความคิดเห็นจากร้อยเสียงในห้องส่งกันบ้างนะครับผมเอาละใครเอ่ยสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าเป็นยังไงบ้างตูมตามในวันนี้
ค่ะก็แสดงได้ดีมากเลยค่ะก็ยังไงก็ขอให้โชคดีค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ นั่นคือความคิดเห็นจากร้อยเสียงในห้องส่งนะครับท่านผู้ชมทางบ้านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับถ้าชอบตูมตามอยากให้เขาได้เป็นสองคนสุดท้ายของเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวพิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขหนึ่งแล้วส่งมาที่ สี่ สอง สี่ สอง แปด เก้า เก้า หรือกดดอกจัน สี่ เก้า สาม ศูนย์ ตามด้วยหมายเลขหนึ่งหลังจากนั้นกดโทรออกตูมตามหมายเลขหนึ่งด้วยครับขอบคุณตูมตามมากครับ
ขอบคุณครับเอาละครับผ่านไปแล้วสำหรับมินิคอนเสิร์ตของตูมตามยังเหลืออีกสองผู้แข่งขันนะฮะต้องกลับไปติดตามในช่วงหน้ากับ The Star ค้นฟ้าคว้าดาว